ก็โอเคนะครับ ก็อยู่ในช่อง เอ็ม เค แอล Channel นะครับ อ้าวไอ้เหี้ย เจอไก่อ่อนมามาดิ มาดิ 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 ไก่ละมึงอะกูอินทอน อินทอน จะอินทอนเบ้า อินทอนเบ้า อ่าไอ้เหี้ย มาดิ วิ่งหนีดิ ไก่ สัตว์มาดิ มาดิ มาดิเป็นไง ระดับทรงเจ้าพ่อเป็นไง ไอ้เหี้ยหลุด อ่า มาอีก มาดิ มาดิ มา หลุดก็มาดิ มาดิ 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 ก็มาดิครับ มาดิครับ สับ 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 ใกล้แตกว่ะ เปิดก่อนได้เปรียบเป็นไงล่ะไอ้น้อง พี่บอกแล้วฮะ ระดับทรงเจ้าพ่อเป็นไง เป็นไง แตก เป็นไง ฮะ แล้วใครมาเนี่ย มาดิ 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 เปิดก่อนได้เปรียบ เปิดก่อนได้เปรียบ เป็นไง ไอ้น้อง บอกแล้ว อย่ามาซ่า เป็นไง แตกไปดี เป็นไง อ๋อ เป็นไงระดับทรงเจ้าพ่อเป็นไงแตก แตกซ้ำไปดิ ซ้ำไปดิ ซ้ำไปดิ นอนไปดิเหี้ยแตกไปดิ อ่าเป็นไง แตกเป็นไง กูบอกแล้วมาเล่นกับพี่น้อง นะ ใครที่อยากมาเจอผมที่วอคุกลับนะผมลิงก์โหลดใต้ล่างคลิปนะครับ ก็เข้ามาโหลดกันได้เลยนะครับ ใครอยากหนึ่งหนึ่งนะมาได้นะผม นะ อยากโดนอ่ะ มีเป้าไอ้พวก อ่ามิจฉาชีพอะไร ก็กระหนกมามีเป้า นะ พี่อินทรโนหนึ่งอ่ะของน้อง นะไอ้นี่มันยังไม่จบนะทุกคน ขอเคลียร์แป๊บนึง มาดิ มาดิ แตกไปดิ แตกไปดิซ่ามันซ่า มาดิเหี้ยใส่ชุดไก่มันก็แตกไปดิ มาดิ มาดิ เอาล่ะ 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 เอาวันล่ะ เอาวันล่ะ เอาล่ะ เอาล่ะไอ้เหี้ยกูแตก เหี้ยกูแตกเหี้ยโปวะวะ เลือดไม่ลดอ่ะโปวะเนี่ยไอ้เหี้ยเป็นไง โอ้ ก็ ก็อย่าลืมเข้ามาเล่นด้วยกันนะ นะลิงก์โหลดก็ ใต้ล่างคลิปนะครับนะเป็นไง